เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะ ตอนนี้ก็มาพูดถึงกาชากลางเดือนนะครับ ก็จะเป็นกาชาของงินแล้วก็โทชิโร่นะครับ งินเขียวโทชิโร่ฟ้าหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง ใช่ งินเขียวแล้วก็โทชิโร่ แดง อ่า โทชิโร่แดงครับ กาชามาวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง บ่ายสองโมงนะครับ ก็มาไม่นานสักเท่าไหร่นะ ประมาณ สิบกว่าวัน สิบ วัน ตัวร่วมตู้ครับ ก็ โอ้ โอ้ มีแอบแถมเทศกาลล่มมาแฮะ เทศกาลล่มลูเคียแรงนะฮะ ลูเคียตัวนี้แรง แล้วก็ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาพูดถึงทีหลัง เลทออกใน step สาม step หก แล้วก็ step สิบ ได้ตัวใหม่ เป็น rate ที่ดีครับ อย่างน้อย สิบ step เราจะได้ตัวใหม่ครับ แล้วก็ rate สาม step ก็ออกแล้ว หก step ก็ออกแล้ว ขึ้นอยู่ว่าเราจะได้ตัวไหนนะ ไม่มีหลุด rate ครับ วนเวียนเวียนวนอยู่ในนี้เลย ถือว่าเป็น rate ที่ดี แต่จะเปิดไหมก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถออกจากตั๋ว ธรรมดาได้ มันไม่ใช่ limited นะฮะ ตัวร่วมตู้ครับ <coughs> ฮาริเบล ฮาริเบลม่วง ตัวนี้ drop คางแล้วก็ drop น้ำหอมเล็กครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะ ไม่ได้เบา ยูมิจิกะเป็นตัว drop สามครับ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยัดน้ำครับ ก็เล่นได้เหมือนกัน ไม่ได้เบานะ แต่แล้วก็มีประโยชน์ด้วย อ่าซุนซุนเป็นตัว drop สิบครับ น้ำหอมเล็กบวกสิบครับ แล้วก็อิจิโกะเขียวตัวนี้ค่อนข้างแรงครับ เป็นตัวแรงครับ ใช้ในสังเวียนอะไรประมาณนี้ อิคาคุเทศกาลล่มเป็นตัว drop สามครับ ของสีส้มนะ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำครับ เอ่อ แล้วก็ลูเคียเทศกาลล่มเป็นตัวแรงครับ มี rampage แบบป้าอุโนฮนะฟ้าเลย ความแรงจะประมาณป้าอุโนฮนะฟ้าเลย แต่ว่าไม่มี ไม่มีวางบ่อ skill สองเป็น heal นะฮะ จะแตกต่างออกไป เอ่อ งินก็แรงเหมือนกันครับ ก็ใช้ในทั่วไปนะตัวนี้ ไอเซนดันกิวครับ แรงพอสมควรแต่ไม่ได้แรงมากนะ ซุยฟง sup สีเขียวยมทูตครับ เป็น sup ที่ดีครับ sup ได้หลายอย่างแล้วก็ มีวางบ่อ skill สามเป็นวางบ่อด้วย อุคิทาเกะแดงครับ ใช้ในดันกิวนะฮะ ก็ถ้าจะเปิดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เพราะว่า rate มัน วนเวียนอยู่ในตู้อะ คือมันไม่ได้หลุด rate อะ ยังไงเราก็ไม่ได้ตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ ถึงเราจะได้ตัวเก่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ตู้นี้ผมว่ามันก็โอเคดีอยู่ แล้วก็ step หนึ่งก็ร้อยห้าสิบครับ วนเวียนมาที่ step สี่ก็ร้อยห้าสิบอีก ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะฮะ อืม สาม step ก็ออกแล้ว หก step ก็ออกแล้วครับ สำหรับคนเกลือๆนะ ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ฟาร์มเกลือของทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปดูการเล่นของโทชิโร่แล้วก็งินกันเลย อ่ะ มาดูครับ งิน ตีปกติตีใกล้ค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรนะ
続いては強攻撃です。強攻撃いちは
ถ้าหนึ่งพุ่งไปเสียบครับ
前進しながらの攻撃となります。
ชืบ ดาบก็ยืดได้จะพุ่งไปทำไมเนี่ย ชืบ เออ พุ่งไปเสียบแล้วก็ยืดดาบนิดหน่อย
次に強攻撃にです。
อ้าวอู้
強攻撃には
ถ้าสองเหมือนยิงบีมครับ
自身の周りを含めた
อู้
前方攻撃。
เออ งินถ้าได้ถือ skill ยิง beam มันจะดีนะ เข้าท่านะ มันเข้ากับ concept ชิไคและบังไคมันเลย
そして強攻撃さんです。強攻撃さんは
อู้ถ้าสามก็
奥行きのある前方攻撃です。
เหมือนกันเหรอ สองกับสามต่างกันยังไง น่าจะฟาร์มไกลนะ หรือไม่ก็ความกว้าง
最後に必殺技、
เดี๋ยวต้องไปดูครับ
真相です。
ต้องไปดูทีหลังนะฮะ ไม่ตาย ฮึบฮึบหลบหลบ กระโดดหนี
真相。
นี่หันมายิ้ม แทงทะลุเสื้อให้เสื้อขาดเล่นนะฮะ
以上、いちまる銀。続いては、
ต่อไปเป็นโทชิโร่ครับ
青攻撃となっております。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโจมตีไกลเป็นน้ำแข็ง อ่า
続いては強攻撃です。
skill หนึ่งโอ้ ปล่อยเฮลดินมารุครับ
強攻撃いちは敵をしない前方攻撃となります。
ไปด้านหน้า ความเร็วพอสมควรแต่ไม่ถึงกับยิง beam นะฮะ
次に強攻撃にです。強攻撃には
โอ้ ถ้าสองคล้ายๆยิงบีมเลย
目の前敵を集めて攻撃します。
อ๋อ แต่มันกลมๆ ไม่ได้ยิงบีม มันกลมๆ ด้านหน้า ค่อนกว้าง
そして強攻撃さんです。
ๆและถ้าสาม โอ้ สามทั่วแมปสามสวยครับ
強攻撃さんは
สามสวย
全画面の攻撃となっております。
skill สามสวยอยู่ อ่ะ ต่อไป
最後に必殺技、
ดูไม้ตายครับต้องรอดูไม้ตาย
強力です。
กดฮึบ อุ้ย จงสถิตเหนือฟ้าเหมัน ชึบก็ให้
以上、日番谷藤四郎
โอเค ถือว่าแจ๋ว
でした。
อ่า หลังจากจบ วิดีโอกันแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันที่อิจิมารุงิน งินตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ครับ ถ้าโจมตีทั้งหมดติดแผลฉกรรจ์ โอเค เดี๋ยวมาทูตหัวหน้าหน่วยครับ ผู้สังหารหัวหน้าหน่วยสาย เอ ที เค แปดร้อยสิบเก้า นะฮะ ตีใกล้ทำให้ตายติดแผลฉกรรจ์ลิงก์ความเสียหายปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่งขอบเขตปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีกว้างนะครับ แล้วก็หลบหลีกความเสียหายจากยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยมทูตก็จะตีโดนเราบ้างไม่โดนบ้างนะ Ability ความเสียหายปกติ ห้าสิบ ครับ แรง ห้าสิบ ทีมปาร์ตี้ยมทูตโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Super Armor ยกเลิกการ์ด ไม่ติดช็อตครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผู้สังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ ครับ ถ้าโจมตีสีแดง สิบ แบบกิล สามสิบ ฮิต หนึ่ง เมื่อลงดันกิลจะกลายเป็นฮิต สอง ครับ เล่นข้างนอกก็ โอเค ไม่เบามาก แต่เล่นข้างในกิลก็ถือว่าใช้ได้ครับ ยืนข้างสำหรับงิน ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ ถูกออกแบบมาดันกิลอ่า หัวหน้าหน่วยระยะใกล้นะฮะ ไม่ได้ให้ยืนหลักนะ เป็นตัวยืนข้างนะสำหรับงินใช้ในยืนข้างครับ แล้วก็เป็นตัว sup ทีมสีเขียวด้วย ถ้าเราใช้ ตัวหลักหรือว่าตัวข้างอีกตัวเป็นตัวสีเขียวนี่ก็ถือว่าแจ๋วเลยเหมือนกัน ต่อไปเป็นโทชิโร่ครับ ฮิตสึกยะโทชิโร่ ตัวนี้ ตัวโจมตีไกล โอเค โจมตีไกล ยมทูตหัวหน้าหน่วย ผู้สังหารอลันคา สาย เอส พี เก้าร้อยห้า ครับ เอส พี ไม่ค่อยสูงเหมือนตัวพวก meta นะ ไม้ตายติดแข็ง ลิงก์ความเสียหายแรง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้เริ่มมีลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีแรงมาแล้วนะครับ เริ่มจะเพิ่มขึ้นมาแล้ว ปกติมันจะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เอง ตอนนี้เริ่มจะโผล่มาเป็น สามสิบห้า แล้ว ถือว่าแจ๋ว อ่า เป็นลิงก์ที่ดีครับ ไม่เล่นก็ไปลิงก์ได้ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุการ์ดบวกมุดดินครับ Ability ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกสอง อ้าว เอาเรื่องแล้วเนี่ย ไม้ตาย หกสิบ ครับ ติดแข็ง ความเสียหายทั้งหมดบวก สี่สิบ ลดค่าป้องกัน ลดคุณธรรมแรง สิบสอง ครับ drop น้ำหอมเล็กบวกห้าครับ น้ำหอมใหญ่บวกสิบ บ้า drop น้ำหอมใหญ่บวกสิบนี่เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างแจ๋วนะ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ แล้วก็ตัวละครสีเขียวติดสถานะได้ง่ายขึ้นด้วย อืม อลันคาเหรอ ผู้สังหารอลันคาระยะไกล ฮิตสอง สองร้อยแปด บวกสี่สิบ สามร้อยยี่ บวกสี่สิบ สามร้อยหก สามร้อยหก บวกลิงก์ สามร้อยเก้าสิบห้า อู้ เกือบจะฮิตสี่นะเนี่ย เอาเรื่องนะ ตัวนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะ แรงอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ในการ drop นะ drop น้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่ แต่น่าจะทำมา drop น้ำหอมใหญ่เลยโดยตรงเลยเนี่ย มีทะลุกาดบวกมุดดินด้วย แต่ไม่มีศัตรูแข็งแกร่งแฮะ ไม่มี อ่า โจมตีศัตรูแข็งแกร่ง แต่ว่ามีศัตรูสี อ่า ศัตรูติดสถานะได้ง่ายขึ้น เออเออเออ ก็ถือว่าโอเค แต่จะเป็นข้อเสียเลยนะ เพราะว่าตัวใหม่ๆแล้วดันน้ำหอมอะถ้ามี ถ้ามี ลบซุปเปอร์อัมไอเนี่ยลบอะไรวะ ลบลบลบกาดแข็งในดันน้ำหอมมันจะดีมากนะ แต่ปัจจุบันคงไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่แล้วมั้งเพราะว่าตัวมันถูกออกแบบมาให้แรงๆทั้งนั้นน่ะพอมันแรงปุ๊บกาดแข็งนี่แทบจะไม่มีประโยชน์เลย กาดแข็งนี่เหมือนกับโดนตีทีสองทีก็จะตายแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวกลางเดือนครับเป็นตัวธรรมดาที่ว่าไม่ได้พิเศษอะไรมากนะ งินก็ตีกิวโทชิโร่ก็ drop นะฮะตามภาษาตู้กลางเดือน ตู้ที่พิเศษส่วนใหญ่จะเป็นตู้พวกพันปีหรือว่าพวกเทศกาลต่างๆนะตู้นั้นจะมีความพิเศษแล้วก็ มีความแปลกๆใหม่ๆนะแต่โทชิโร่ก็ไม่เบานะฮะโทชิโร่ก็ไม่เบางินก็ดียืนข้างได้ ก็ใครจะเปิดก็ให้โชคดีแล้วกันเพราะว่า rate มันค่อนข้างดีครับ rate step สาม step หก step สิบ step สิบได้ตัวใหม่ด้วยนะค่อนข้างแจ๋ว ก็ ผมน่าจะไม่เปิดนะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ